ซึ่งเมื่อเราไปที่ประเทศไต้หวันเราไปที่จีนเนี่ย
ครับ
มันจะเห็นเลยว่าสิ่งที่เราได้ต้นทุนมาจากทางสันติอโศกเนี่ยเหมือนกับติดปีกหรือว่าปูพื้นฐานให้กับเราไว้แล้วนะครับ
ครับ
อันเมื่อไปที่ ไต้หวันเนี่ยช่วงห้าปีแรกนะก็ยังไปร้องไห้คิดถึงอโศกอยู่นะ
<laughs> ครับ
กลับมาก็เดินไปหาพ่อท่านไปคุยไปเล่าว่าอยู่ที่นั่นทำอะไร และอันนี้ที่เขียนเล่มนี้เพราะว่ามีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในไต้หวันเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่มากองค์กรฝาคุณเขาเชิญให้เราขึ้นบรรยายในระดับนานาชาติว่าคุณเป็นตัวแทนมาจากประเทศไทยเนี่ยคุณต้องมาพูดเลยว่าประเทศไทยของคุณเนี่ยมีอะไรเป็นนวัตกรรมใหม่ผมว่านวัตกรรมใหม่ก็คือสันติอโศก
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ชื่อชื่อหัวเรื่องเลยว่า อะไรผมขออนุญาตผมก็ลืมชื่อพระภาษาไทยอ่า
ครับ ครับ
นะคือสันติอโศกเนี่ยเป็นทางเลือกที่สาม
ครับ
นอกจากทุนนิยมและคอมมิวนิสต์อ่านะครับก็คือหมายว่าสังคมที่เน้นเรื่องกินสูบดื่มเสพสุดๆนะ
ครับ
กับสังคมที่เข้มงวดสุดๆนะ
ครับ
ปรากฏว่าสันติอโศกก็เข้มงวดพอเหมาะนะ
ครับ
แล้วก็เชื่อมโยงอยู่กับทุนนิยมได้
ครับ
เราก็มาเขียนเป็นเล่มนี้ได้พอดี
เพิ่มเพิ่มเติมอย่างนี้ไหมครับว่าบุญนิยมกับทุนนิยมอยู่กันได้เนี่ยเหมือนกับคนละแนวทาง
ครับ
แต่ว่าทางทุนนิยมเนี่ยเขาเอาแต่บุญนิยมเขาให้ก็เลยไม่ขัดแย้งกัน
ไม่ไม่ก็เราบริการรับใช้อย่างเดียว
คือคือนั่งทานอาหารด้วยกันนี่ไม่มีทะเลาะกันแน่นอน
ไม่มีปัญหาครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าบอกระบบสังคมนิยมก็เป็นสังคมนิยมแบบไม่บังคับด้วย
ใช่
ใช้ปัญญาใช้ความรู้ในการวิเคราะห์ ตัดสินใจแล้วก็สรุปเองว่าสิ่งนี้ควรทำก็ทำเลย อันนี้ก็เป็นกลายเป็นว่าในสามแนวทางเนี่ย บุญนิยมนี้ ไปได้ทั้งสามแนวทางเลย ทั้งทุนนิยม ทั้งสังคมนิยม บุญนิยมนี่อยู่ตรงตรงเขาเรียกเหมือนเหมือน เหมือน เอ่อตัวเชื่อมนะครับ
ตัวเชื่อช่วง
เป็นตัวเชื่อมตัวกลางตัวประสาน
ช่วงนี้ขออนุญาตพักโฆษณาให้ให้พูด เพราะว่าผมพูดเริ่มเริ่มหิวละ หิวน้ำ
เพราะฉะนั้นในในแนวทางที่มีการปฏิบัติเนี่ยเหมือนเหมือนกับบอกว่า ถ้าในเชิงบริหาร เขาก็จะมองว่า ถ้าเราสามารถดำเนินการอะไรก็ตาม ให้ถึงเป้าหมายแบบมีกลยุทธ์เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าคนนี้เข้าใจเรื่องงานบริหาร แต่นี้พอบอกว่าปฏิบัติธรรมไปอยู่คนเดียวเข้าป่าเงียบๆมันก็เลยด้วนอยู่ตรงที่ว่าเอาแล้วเกิดประโยชน์กับสังคมตรงไหน
อืม
สังคมจะได้ประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติธรรม ก็แค่รับบิณฑบาต ฉัน อยู่วัดแล้วก็ได้กวาดใบไม้เล็กน้อย คนก็จะมองไม่เห็นว่าประโยชน์ของศาสนาต่อสังคมเนี่ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นความสูญเปล่าใช่ไหม เหมือนก้อนอิฐก้อนหินที่ไปวางอยู่ในที่ต่างๆงั้นพอพอมองว่า บุญนิยมหรือสันติอโศกเป็นแนวทางที่สามการตอบรับเป็นยังไงครับ
โอ้โห ไปแล้วก็เขาเขาบอกว่าเขารู้จักมาอยู่ก่อนแล้วฮะ
ครับอืม
ก็ก็คนไต้หวันเขาไปทั่วใช่ไหม
ครับเขาก็แสวงหา
เขาแสวงหา
ครับ
แล้วก็พอพอไปทางนู้นแล้วเนี่ยก็ไปเจอศาสตราจารย์เจิ้งเจิ้งหวง
ครับ
เขาก็เป็นระดับ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเขาบอกเขาเจอเราเนี่ยโอ้โหบอกอยากอยากเจอตัวแทนของสันติอโศกอยู่แล้ว
ครับ
ก็เชิญให้เราไปพูดเนี่ยนะ ผมบอกว่าเอ้าผมผมพูดจีนไม่เป็นน่ะผมเพิ่งเริ่มต้นน่ะมันแค่ปีสองปีแรก
ครับ ครับ
เออเขาบอกไม่เป็นไรเขียนเขียนเอาเขียนเอาเขียนเอาแล้วก็หาทางแปลเอาผมก็เลยเอาตัวรอดได้นะครับ
ครับอืม คือต้องเขียนภาษาไทยก่อนใช่ไหม
เขียนภาษาไทยแล้วก็อย่างที่ว่าหาคนแปลแปลอะไรไปไปเป็นช่วงๆไปนะครับ
แล้วก็มีเอ่อมีมีผู้รู้อ่าครับ ครับ
แต่แต่มาทีหลังท่านก็เชิญให้ไปออกรายการอีกรายการหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับที่ไต้หวันนะ
ที่ไต้หวัน
ครับ
ผมก็บอกว่า วันนี้นะที่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าศาสตราจารย์เจิ้งเจิ้งหวงชวนมาเพราะวันนี้จะให้ท่านพูดท่านบอกฮะ
<laughs>
เขาบอกคนหัวเราะกันบอกว่าก็ก็ก็
เมื่อท่านเชิญมา
ก็คุณเชิญมาคุณก็พูดเนี่ยใช่ไหมโอ้ก็หัวเราะกันใหญ่เลยบอกว่าเย่จ้างเซินจ้างบอกเป็นวิบากกรรมของท่านศาสตราจารย์ โอ้คนหัวเราะกันทั้งห้องเลย
ครับ
อันนั้นเป็นความซื่อไร้เดียงสาของเรา
ครับ
ก็ก็พูดไม่เป็นนะนะทำไม่ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นช่วงห้าปีแรก
ครับซึ่งซึ่งคนไต้หวันเองก็เริ่มรับรู้สัมผัสจากจากสื่อ
ที่ จากสื่อแล้วก็เขาก็
ครับ
ในช่วงห้าปีนั้นน่ะผมเรียกว่าขนขวายทำสื่อทำบอร์ดวัดที่ผมไปพักอยู่อาศัยเขานะ
ครับ
ทำบอร์ดใครมาก็พูดแต่เรื่องสันติอโศก
ครับ
เต็มที่เลยนะก็แล้วก็เหมือนกับ กลับกลับมาที่กลับมาที่เมืองไทยผมผมยังไปตัดต่อเป็นคลิป
ครับ
เป็นอะไรมา เพราะท่านยังเอาไปเผยแพร่ไป ไป
เป็นแผ่นซีดี
เป็นแผ่นซีดีนะครับเป็นแผ่นซีอันนี้เบอร์
ครับ ดูดูได้ไหมครับ
อันเบอร์อันนี้เป็นเป็นช่วงหลังครับมันไม่ไม่ตรงนั้นหาไม่เจอ
เป็นอีกแบบหนึ่ง ครับอืม ครับ
เป็นแผ่นซีดีมาเผยแพร่แล้วก็ตอนนี้คนจีนมาจากมาเลเซียมาจากสิงคโปร์ก็เอาแผ่นซีดีเนี่ยไปดูครับ
ครับ
อันนี้เป็นช่วงช่วงที่หนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นสื่อสารบุญนิยมที่สื่อสารให้เขาเข้าใจว่า สันติอโศกปฏิบัติอะไร
ครับ
มีหลักธรรมอะไรแก่นแท้อยู่ที่ไหนครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งขอสรุปตรงนี้นิดนึงว่าสิ่งที่ไปไต้หวันแล้วก็ทึ่งมากก็คือว่า ระบบพุทธศาสนาทั่วไปทุกเนี่ยมีแต่ระบบสงฆ์เท่านั้นที่อยู่ร่วมกัน
ครับ
นะฆราวาสเนี่ยจะไม่ได้มาอยู่ด้วยแต่พอเขาได้เห็นข้อมูลที่เราสื่อไปว่าโอ้มีเครือข่ายชุมชนบุญนิยมทั่วประเทศไทยอย่างน้อยสิบแห่งนะแล้วก็ทำเป็นชาร์ตทำเป็นเพลงไม่ก็เขาบอกโอ้โห
เป็นฆราวาส
อยู่ด้วยกันได้เลยเนี่ย
ครับ
กิเลสทั้งนั้นนะ
ครับ
แล้วผู้บริหารไม่ปวดหัวแย่เลยเป็นต้นเลยนะ
ครับ
คือเขาเขานึกออกได้ว่ามนุษย์เนี่ยถ้ามาอยู่รวมกันนานๆเนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวเกิดข้อถกเถียงอะไรบ้างโอ้โหตรงนี้เป็นศาสตร์ที่ล้ำลึกมาก
ครับ
น่ามาศึกษาว่ามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไร
ครับจริงๆอดีตรัฐนายกรัฐมนตรีจำชื่อไม่ได้นะที่บอกว่า
เนี่ย
เอ่อผู้หญิงอย่าเอามาเป็นกรรมการมากปวดหัว <laughs> กลายกลายเป็นเรื่องประท้วงที่ที่โอลิมปิกของญี่ปุ่น
เออ ใช่ไหมเออ
ซึ่งแสดงว่าตรงตรงกันกับเรื่อง
ใช่
เรื่องพวกนี้ว่าถ้าฆราวาสมาอยู่รวมกันไม่มีหลักมีแก่นก็จะทะเลาะกัน
ครับ
อืม
อันนี้ถือว่านี่เป็นจุดเด่นของทางสันติอโศกซึ่ง ตอนที่ไปอยู่ก็รับรู้รับฟังว่าเขาคิดยังไงที่แตกต่างจากเรานะครับ
ครับ
แต่เพราะอันนี้ผมจะข้ามไปอีกช็อตหนึ่งแล้วนะครับพูดถึงเรื่องจิตอาสาแล้วนะครับ
ครับ อืม
อพอมาช่วงที่สองเนี่ยก็คือว่าในระหว่างที่อยู่แล้วก็ต้องเรียนภาษาจีนอย่างขมีขมันเนี่ย
คือผ่านห้าปีแรกไปแล้ว
ผ่านผ่านห้าปีแล้วในในห้าปีนั้นนะสิ่งที่ผมสะสมไว้เป็นต้นทุนก็คือผมเริ่มเชี่ยวชาญภาษาจีนนะ
ครับ
ในการดูทีวีของเขาแต่ละช่องเนี่ยเขาจะมีซับไตเติลเป็นตัววิ่งนะ
ครับ
ผมก็รู้ต้นทุนภาษาจีนจากเมืองไทยอยู่แล้วเพราะว่าในใน ตอนที่เกิดเป็นเด็กๆเนี่ย พี่น้องก็ส่งให้ผมเข้าไปเรียนโรงเรียนภาษาจีนในประเทศไทยที่ดีที่สุดเขาว่านะ
ครับ
คือโรงเรียนเผยอิง ซึ่งโรงเรียนเผยอิงเนี่ยปัจจุบันนี้ผลิตเศรษฐีระดับหมื่นล้านอยู่ในประเทศไทยหลายคน
ยกตัวอย่างเช่น
เช่นคุณ เจริญ
ครับ
เจียนวรนนท์
อืม
และอีกเศรษฐี
จะเอ่อเอ่อเจริญนี่เป็น
ก็เป็นรุ่นพี่
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็อีกอีกคนที่เป็นคู่คู่กันนะ
ครับ
คุณอะไรนะครับที่เบียร์ช้างอ่ะ
ครับ คุณเจริญเหมือนกันไหมครับ
จะเจริญเหมือนกันใช่ไหมอ๋อสองเจริญอ๋อผมผมมีรุ่นพี่สองเจริญนั่นแหละ
ใช่ใช่ครับต้องเจริญ ครับ
ผมผมเนี่ยไปรุ่นหลังๆ
ไทยเบบเออไทยเบบครับอืมครับ
ไทยเบฟนะนะครับแล้วก็อีกตั้งหลายคนนะ เรื่องอะไรเรื่องดนตรีเก่งๆ
ครับ
นะ คนที่เป็นระดับเศรษฐีพันล้านในเมืองไทยเนี่ยหลายคนจบจากโรงเรียนเผยอิง
เผยอิง ครับ
นะผมมีต้นทุนภาษาจีนอยู่ สองสามร้อยคำอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อไปไต้หวันเนี่ยเรียนปุ๊บหนึ่งก็ได้ละนะเรียนเร็วแล้วก็อาศัย ภาษา ใจกล้าหน้าด้าน
ครับ
พูดไปอ่ะกูรู้เรื่องมึงไม่รู้เรื่องเองก็สอนข้าสินะ
ครับครับ
แล้วก็พูดไปนะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นอะไรที่เราเรียนเร็วแล้วผมเนี่ย จะต้องเดินจากเขาไปเรียนในตัวเมืองไทเปนะสี่สิบห้านาทีลงจากเขาเนี่ยผมจะท่อง
ครับ
ท่องเหมือนสมัยเด็กๆซึ่ง โรงเรียนเผยเองก็สอนให้เราท่อง
ครับ
การท่องเนี่ยมันจะทำให้เรามีทักษะในการพูดแล้วก็จำเสียงได้ดีทุกวันนี้ผมแอบไปดูโรงเรียนเผยอิง
ครับ
ร้อยปีนะเด็กนักเรียนยังถูกสอนด้วยการท่อง คือคือไม่ใช่นั่งฟังเฉยๆครูพูดนักเรียนต้องท่อง
ครับ
เสียงที่เราออกไปแล้วแม้ว่าเราไม่เป็นนะเสียงของเพื่อนเสียงของหมู่เนี่ย
ครับ
มันโน้มน้าวให้เรากลืนกลาย support
ซึมซึมซับซึมซับเข้าไปครับ
ไปในตัวนั้นเสร็จครับซึ่งซึ่งผมว่าโอ้ยโรงเรียนอื่นจะจะรู้เคล็ดลับอันนี้หรือเปล่านะอย่างผมเนี่ยถ้าตอนเด็กๆจำได้เลย ผมทุกวันนี้ยังท่องสูตรคูณเก่งมากสองหนึ่งสองสองสี่สองสามสองสี่แปดอะไร แม่นแม่นยำในการคิดจำหรือแม้แต่ภาษาจีนที่พูดว่ามามามาหลายมาเยอะไหลเยอะไหลมาป้ามาป้าที่ที่เดียวก็คือท่องภาษาจีนเนี่ยทำให้เรารู้สำเนียงภาษาจีนได้แม่นยำมากทีเดียว
ครับงั้นที่ที่หลายท่านไปเรียนตะวันตกมาแล้วก็บอกว่าคนไทยเรียนแต่ท่องจำ ไม่ได้เรียนที่จะต้องรู้หลักคิด ตรงตรงนี้ท่านท่านจะมีทัศนะเพิ่มเติมเนี่ย
อ่า คือคือ คือเข้าใจว่าเขาก็แนะนำไปในอีกขั้นหนึ่งแต่ว่าถ้าคุณไม่มีอะไรเป็นต้นทุนเลยเนี่ยแล้วคุณจะต่อไปยังไงล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นพื้นฐานดั้งเดิมสังคมไทยที่มีเรื่องกลอนเรื่องกวีเรื่องคำพังเพยมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วคุณก็ไปต่อยอดสิ
อืม อืม ก็คืออย่าไปแยกส่วนหรือตีทิ้งใช่ไหมครับอืมอืม
อ่าใช่ไหมครับมันเป็นต้น